สวัสดีครับวันนี้ มาอยู่กับพี่แมว เราก็จะมาบิน Sperter ลำใหญ่ปีเท่าไหร่พี่
1.50 เมตรครับ
ปี1.50 เมตรนะเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับ วิธีการปั่นน้ำมันเข้านะครับ จูนเข้ามือยังพี่
รอบเมื่อกี้เข้าครับ รอบนี้ต้อง
นี่หลุดดันอินยัง
หลุดแล้วพี่
หลุดแล้วใช่ไหม
ครับ เอาเมื่อกี้ผมบินของพี่แล้วพี่บินของผมบ้างไหมล่ะ
เฮ้ยไม่เอาคนละสติ๊ก
เฮ้ย
พี่ขึ้นไปลงกลับกันไง ผมขึ้นดันนะ
แล้ว
เดี๋ยวพี่
อันนี้เป็นการใช้ระบบจูนหัวเทียนแบบเขาเรียกอะไรนะ
อีกสักนิดหนึ่งอะพี่อะ
แบบอัตโนมัติอะ
เราจะติดรีโมท
เนี่ยมันมีกดปุ่มอะ
ใช่ครับอัตโนมัติ
เออ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ไม่ต้องใช้โกปักปักโก
เอายัง
ปั่นน้ำมันเลย
ปั่นน้ำมันเลยฮะ
เอาเปิดวาล์วนิดนึง
เอา ไปเดี๋ยว
เปิดน้ำมันนิดเปิดน้ำมัน
ไปไม่ได้
เพิ่งจะเปิดสวิตช์ไฟเข้า
นั่นแหละ อ้าวปิด เปิดวาล์วนิดนึง
เปิดไอ คาบู
เอายัง ทีนี้แรงก็เดิมนิดนะ
เอาละครับ เบนซินของเราก็จะขึ้นนะครับ ขึ้นตามเลยไหม
เครื่องได้
แล้วขึ้นแล้ว มาไหม
โอ้ดังน่าดูเว้ย
มาฟังเสียงโหดๆเร้าๆกันนะครับ
มาเลยครับอัดไปเลยครับ
ยางเครื่องยังไม่ร้อน
แล้ว
ครับ
อยู่เขาอีกนิดนะ
อันนี้จูนหนาอยู่จูนหนาอยู่
หนา ก็ไม่หนาวครับ
มาแล้ว
เอามันใส่ไว้เลย
โอ้โห ยางเสียงยังไม่มา
ดูหน้าไว้นิดนึงพี่
จูนหนาไปให้ไหมพี่ มาแล้ว
มีแล้ว ไอ้เลยมีแล้ว มึงจะหันงกแวกที่3 ปีไม่เหมือนเลยดู
ลงครับ
ลงอ่ะ
ลงไหมเอาอีก
เอาอีกสักรอบดิเครื่องยังไม่ร้อนเลยพี่ เอ๊ะใบทำไมเสียงไม่หวานนะมัน
มันต้องจูนบางอีกนิดพี่
ลงต้องกินบางอีกนิด
เอาลงมาบางอีกนิดเดียว
บางอีกนิดแต่ว่าอย่างนี้เล่นนี้แหละพอ
เล่นอย่างเงี้ยถนอมเครื่องดิ เบนซินเราก็มาเหมือนกันครับ โอ้โหผ่านหน้าสวยๆครับ นี่นะครับสองผู้เล่น มีเด็กๆมาด้วยนะครับ
อ้าว landing ข้างหลัง landing
มีลำไหนลง
ลง3 ทีลงครับ
3D ลง 3D ลงแล้วครับ
ต่อไปก็มอเตอร์ลง ครับ เลยต้องมีลง แมวมาทางนี้จะตามมือเดี๋ยวพลาด ลงข้างใน มาอีก เฮ้ยดับ เดี๋ยวเพิ่งดับไม่ต้องอัพมากพี่
เครื่องดับ
อัด
ปลอดภัยครับปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัย พอแล้วหนาตรงนี้ ไอ้บางเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยแต่พูดถึงก็ยังบางนะเมื่อกี้อัด
พี่แมวเบาป่ะ
เบาสิเบาแล้วก็ชากวุบวุบวุบดับเลย
ไม่ได้ เพราะน้ำมันมัน
อ๋อ
ไม่เป็นไร ดูการลงแล้วไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรแล้ว ถ้าลงตรงนู้นจะนิ่มมากเลยตรงนู้นนะ
ไม่ได้ถ้าพี่แมวหัวสูงมันจะลง
นู่นนะ
เซฟลำด้วย
พอดีสนาม
รถผมไม่มีไฟแล้วมั้งดับแล้ว
ถ้าเราอยากซัดหลายรอบเราก็ต้องจูนหนาๆ
ถ้าไม่ลงนะ
ต้นๆเลยอะ
ไม่ลงเราไม่รีบลงก่อน ล้อของผมมันเตี้ย
โอเคนะครับปลอดภัย
save ลำครับ
ไร้กังวล
save ลำ save ลำครับ save ลำ
<laughs> save ลำครับ save ลำ โอเคนะครับฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ